แรงแต่จริง ซั้นจิตคิดร้าย มองอิหยังกะด้านลบ ซั้นจิตสงบ เห็นอิหยังกะเป็นธรรม ซั้นจิตสูง จะพูดจะทำอิหยังกะเลิศล้ำ ซั้นจิตใจต่ำ คิดจะทำอิหยังกะสกปรก แรงแต่จริง คำดูถูกมันอาจจะบ่ใช่แรงผลักดัน แต่มันเป็นคำที่ออกจากปากของคนจิตใจมืดดำ จากจิตใจสกปรกมากกว่าครับ ระวังบุคคลที่ควรอยู่ห่างคือ น้ำใจบ่เคยมี ไมตรี <laughs> บ่เคยสน คนจนมักดูถูก เรียนรู้แต่บ่รู้แก้ บ่แคร์ความรู้สึกไผ นิสัยบ่ซื่อตรง คดโกงเป็นประจำ ชอบซ้ำยามคนล้ม วาจายกตนข่มท่าน เป็นคนรั้นดื้อแฮง ปิดท้ายด้วยชอบแทงข้างหลังคน ระวังโต ระวังหลังกันไว้ดีๆ เด้อครับ มันน่ากลัว มือถือสาก ถือมีดไว้ข้างหลัง มีโอกาสกะทำลายเฮา เพราะเขาคิดบ่ดีบ่จริงใจ คนบางคนก็เหมือนงูพิษ ต่อให้เมตตาไว้ชีวิต เขาก็บ่สำนึกบุญคุณ คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต บางคนเป็นของขวัญ บางคนเป็นบทเรียน บางคนเป็นมิตร บางคนก็เป็นศัตรูครับ ทั้งหมดก็ล้วนเป็นครูที่สอนให้เฮารู้จักว่าคนเป็นจั่งใด ให้เฮาขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิต และเดินออกไปจากชีวิต ทุกคนล้วนให้อิหยังบางอย่างมา ให้เฮาฮับเอาไว้แล้วเดินต่อไปคือกัน ขอบคุณถ้อยคำถากถาง ขอบคุณทุกๆ อย่างที่ทำให้เฮาเข้มแข็ง ขอบคุณทุกบทเรียนที่มีค่าราคาแพง ขอบคุณทุกคำเสแสร้ง ขอบคุณที่คอยทิ่มแทง ขอบคุณที่ทำให้เฮามีเรี่ยวแรงสู้ต่อไป ต่อให้ไผคิดร้าย ต่อให้ไผจิตใจบ่ดี คิดเรื่องบ่ดีว่าเฮาก็ตาม ให้เฮาฮู้จักให้อภัย อย่าถือสาข้อผิดพลาดของเพื่อนมนุษย์ บ่ถือก็บ่หนัก และบ่ต้องทนทำความเข้าใจว่า เขาก็เป็นของเขาแบบนั้นเอง และเฮาก็เป็นของเฮาแบบนี้ แม่สอนไว้ว่าอย่าโกรธไผ ซั้นไผเว้าบ่ดีใส่เฮา เพราะแสดงว่าเขาเป็นคนจิตใจบ่ดี ไผเว้าบ่ดี คิดบ่ดี ก็เป็นกรรมของเขา เฮาคิดดี พูดดี ทำดี เป็นผลดีกับชีวิตเฮาครับ ปากเขาเฮาห้ามบ่ได้ แต่เฮาสามารถห้ามใจเฮาไว้ได้ก็พอ เหมือนคอมเมนต์ในเฟซบุ๊ก เฮาห้ามคอมเมนต์ไผบ่ได้ดอกครับ แต่เฮาเลือกถอยห่างจากสิ่งที่ทำให้เฮาบ่สำบายใจได้ ซั้นอยู่ใกล้แล้วรู้สึกแย่ ก็แค่เดินถอยออกมาครับ อยู่หม่องใดเฮาสบายใจ ก็อยู่หม่องนั่นละ ชีวิตเฮาเฮาเลือกเองได้ครับ มื้อนี้น้องปัญญาขอตัวลาก่อนเด้อค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ